แมวอะไรอ่ะ
เป็นแมวแบบงอตัวอยู่
อ๋อแมวแมวเป็นหมวกไอ้นี่ว่าหมอนหมอนแมว
เออ
หมอนแมวสออ๋อ
อ่า น้องวอ อุ้ยเขาเรียกเราว่าน้องวอ
ครับ
ค่ะคำถามคือ
ขอเมนูวันนี้หน่อย
ขอเมนูไหนใคร
นะครับ
ใครคะ ใครขอเมนูน้องวอในวันนี้จ๊ะทางไหนจ๊ะว้ายทางข้างหน้าเลยล่ะ วันนี้เขาขอเมนูหน่อยขอหนึ่งเมนู
วิก็เราได้มาตรงนี้แล้วเนี่ยกระตุ้นเศรษฐกิจกันหน่อยไหม
อ่ะยังไง
กินกินในนี้เลย
อ่า
หาหาร้านมีร้านอีกเพียบเลยนะครับ
ใช่ ที่เมกะบางนาคือมีแบบว่าอาหารเยอะแยะมากมาย
ใช่ โหจ้างผมต่อได้เลยนะเนี่ยใช่ไหม
เอ้ย ไปด้วยกันได้ไหม
ไปด้วยกันได้
โอเค
อาจจะไปด้วยกันได้
อาจจะเป็นการ เดินทัวร์ตามบูธอาหารต่างๆค่ะ
เดินทัวร์ตามบูธอาหารต่างๆไม่ว่าจะเป็นชาบูปิ้งย่างอะไรอย่างนี้
เออ มีกันหมดเลย
กินแล้วควันเข้าหัว
แล้วพอควันเข้าหัวปุ๊บทำไมเสื้อผมเหม็นจังเลย
แล้วยังไงต่อ
แวะหน่อย
แวะหน่อย
แวะซาลอน แล้วเราก็ได้ทำการช้อปปิ้งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ปึ๊บ
แพนทีนยื่นให้เขา
เขา เขาจะมาลงอะไรไม่ไม่ไม่
no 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 ไม่ได้ค่ะคุณพี่
พี่พี่ซื้อมาแล้วนี่
อ่า
จัดให้เลย
ยื่นไปเลย Pantene Miracle Treatment ตัวนี้ซึ่งใบเสร็จเรามีใบเสร็จแล้วเราซื้อมาจากที่ไหน
ครับผม ครับ เราซื้อมาจาก EVEANDBOY ครับผม
ค่ะ เออเลิศเลยล่ะเห็นไหมเรียกว่ามางานเดียวเนี่ยขายงานได้อีกเพียบเลยนะคะโอเคอุ้ยคำตอบข้อนี้สั้นจังเลยวันนี้
ขายกันได้เพียบเลยนะครับ
และข้อสุดท้ายจ้ะ
แล้วแล้วเรายัง
ขอคุยเพิ่มได้ไหม
อ๋อ
แล้ววันนี้คุณวอจะทานอะไรตอนเย็น
ได้ได้ได้
อุ้ยน่ารักแกทำท่าพญานาคน้อยใส่ฉันนะเมื่อกี้เขาทำพญานาคน้อยใส่อ่ะ
เป็นการแกล้ง
แกรู้ว่าแกรู้ว่านี้คือพญานาคน้อยแกรู้ไหม
ไม่
เมื่อกี้ที่แกทำคือใช่เลยพญานาคน้อย
คืออะไร ยังไงอ่ะ
เอาปากปิด แล้วเอาปากล่างเก็บ ปากล่างอย่างเดียว ปากล่างอย่างเดียวเอาปากบนออกมาหน่อย แล้วแล้วแล้วทำแก้มป่องออกมาเลย ป่องป่องเหมือนพ่นเหมือนแบบ เหมือนเหมือนกำลังจะพ่นพ่นพ่นน้ำออกมาปากล่างเก็บอ่ะนี่นี่นี่อ่าประมาณนี้อ่านี่คือท่าพญานาคน้อยทางฝั่งโน้นเห็นไหมจ๊ะ ไม่เห็นนะทีเออพอได้เห็นแล้วอย่าลืมเข้ามาซื้อแพนทีนด้วยนะคนดี โอเค ยังไง
เกี่ยวกันแหละ
อะไรเกี่ยวกันไปเรื่อยๆนะคะโอเคและเอายังไม่ได้เห็นทวงแล้วเห็นไหมล่ะแกอย่านะเขาทวงนะคะแกทำให้มันน่ารักทีแกทำให้มันน่ารัก
ใช่เกี่ยว ใช่ครับ พี่พี่พี่ต้องถามผมให้ผมคิด
น่ารักเอาน่ารักเลยเอาน่ารักเออวันนี้แกจะกินอะไรนะแกหันไปฟังดูแกหันไปวันนี้ว่าจะกินอะไรนะตอนเย็น
มันไม่ได้อ่ะมันต้องเป็นมันต้องปล่อยไปโดยไม่รู้ตัว
มันจะเป็น digital footprint นะ
เพราะเพราะผมยิ่งทำ ผมยิ่งทำแล้วผมมันยิ่งแบบฝืนมากเลย
เออ
ตอนนี้คือบ๊อบฟิช
เออ เออ อ่าเห็นไหมล่ะ เข้าไปดูในแท็กได้สำหรับใครยังไม่เห็นนะจ๊ะ